โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่องเวฟยืน1โอเคครับวันนี้เราจะไปแกล้งน้องชายกันนะครับเราจะไป อ้อยสาวเนาะเราจะไปอ่อยแฟนมันทุกคน ไปชมคลิปกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ
เล่นครับ
กดเลยนะโอเคไหม
กดเลเวฟแบกพี่นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาแบกได้ไม่ต้องให้พี่เวฟแบกหรอก
เวฟมาเล่นฝั่งนี้กับพี่
ให้พี่เวฟไปกับเพื่อนเขาดี
ไม่ครับเดี๋ยวพี่ปกป้องแฟนน้องเองไม่ต้องห่วง
เอ้าไม่แฟนผมปกป้องเองได้พี่ไม่ต้อง
โอเคครับเดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้
มันก็มาช่วยสิ
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
โอ้
สามตัวอุ้ย เขาหัวแตกดิ
ชื่อ
ดาวสองดาวสอง
ยังไม่ได้คิวเลยเลย
เออ แบ่งคิวแฟนผมบ้างก็ได้นะวันหลังอ่ะ
น้องก็แบ่งใจ แฟนน้องมาให้พี่ดิ
งั้นเกมนี้เวฟไปกับพี่เดี๋ยวพี่จะได้คิวบ้าง
ไม่
โอเคโอเค
เธอก็ไปกับเขาดิเธอไปอะไรกับพี่เวฟล่ะ
เธอก็ไปกับเพื่อนเธอก็ไปกับเบอร์สี่ก็ได้
ไม่เพื่อนเขา ให้มันไปคนเดียวไปกับพี่เวฟอะ เธอมากับเขาดิ
เดี๋ยวเขาไปกับพี่เวฟ
ไม่เธอมากับเขา
อือเธอ
หนึ่งตัวโอ้โห
โอ้เธอทำไมเก่งจังวะเนี่ยแฟนใครวะเนี่ย
ยิงหัวแล้วอยากจูบ
แฟ
ใช่ไหมเธอ
นพี่ครับน้องแฟนพี่
เอ้ยใจเย็นแฟนผม
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อุ้ยเธอลูกซอง
ลวงแล้วเธอ
เฮ้ยมีปัญญาดูแลแฟนตัวเองได้ไหมเปล่า
อะไรผมยิงมันตายแล้ว
เวฟตัวสุดท้ายพี่ขอได้ปะ
โคตรดี
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
เขาก็บอกทางนี้
วิวิวิ
เออ
เขาหัวน้องขอ
พี่มุกชุบหน่อยพี่มุกชุบหน่อยพี่มุก
โอ้ยเดี๋ยวพี่ชุบน้องเวฟเอง
เอ้าทำไมล้มไปนอนอยู่กับพื้นนะครับ ไหนบอกตึง
อะไรอะไร อย่าปากดีครับ
ก็เมื่อกี้น้องเวฟปกป้องพี่อ่ะมันเลยได้รับกระสุนแทนพี่มันเลยล้มไง
เอ้
ใช่
ยอ้วนเธอ
เวฟไปซ้ายปะ
พี่มุกมีไอวอลให้ผมไหมอะ
มีพี่มี
เอากับผมก็ได้พี่เวฟผมก็มี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเกรงใจ
พี่ ผมอ่ะ เกรงใจแฟนผมดิ
เขาให้แล้วเขาให้แล้ว
โอ้เวฟบอกไหมเอากับเขาไหม
ไม่เป็นไรเขามีแล้วเขามีแล้ว เขาแบ่งกันคนละลูกกับน้องเวฟแล้ว
อ๋อเขามีสามลูกเอาเปล่า
เธอเก็บไว้เลย
เธอชอบปฏิเสธเขาอะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อุ๊ยเธอ
วิ
เอ้า
วิเอาโง่
เอ้าเธอ
โง่จังอะ
ทำไมเธอมาตายตรงนี้อ่ะ
อะไรอะโง่จังอะเล่นเป็นได้เปล่า
เวฟชุบพี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมชุบเอง
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวผมปกป้องพี่มุกเองผมปกป้องได้
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเสลอ
อะไรครับใจเย็นครับ
เวฟพี่ขอโทษ
สู้ สู้สู้ๆครับพี่มุกสู้ๆครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมให้กำลังใจเองแฟนผมอ่ะพี่ไม่ต้องมีผู้หญิงคนอื่นเหรอวะทำไมต้องมาจีบแฟนผมเนี่ยพี่
ก็คือพี่ชอบพี่มุกมานานแล้วไงเพิ่งรู้หรอ
เอ้า แล้วทำไมตอนผมยังไม่คบกับ พี่มุกทำไมพี่ไม่จีบอ่ะทำไมตอนผมคบแล้วพี่เพิ่งมานี้อ่ะ
ไม่พูดดีกว่าป่ะกลัวน้องพี่เสียใจ
เวฟเอาไอ้วอลปะ
โอ้เสียใจ เสียใจตั้งแต่พี่จีบแล้ว
เวฟมีปืนยัง
เอาขอไอ้ว่าหน่อย
เนี่ยไอ้วอลเวฟ
ไปครับ พี่มุกแล้วนี่พี่มุกมีใจไหมนี่
กูท้อว่ะเฮีย
ใจอ่ะมีนะดูดิ
อะไรนะมีใจให้พี่เวฟ
ฮะเปล่าก็หมายถึง นี่ไงถ้ากดใจอ่ะมี
วิหน้าผมเต็มเลย
ไม่ได้พี่ไปช่วยเวฟอย่าเพิ่งตายนะ
ตายซะ ไม่ต้องเดี๋ยวเขาไปเองเห็นคนไหมเนี่ย
ถ้าเขามาแล้วเธอ
พี่มุกข้างหน้าเลยระวัง
กับเขาก็มีกับเขาก็มี
วิเธอดาวหนึ่งแล้วเขาตายเวฟเหลือตัวเดียวเนี่ย
นานแล้วพี่มุก
วิเขาวิเธอดูเธอวิ่งมาให้มันยิงหัว
โอ้
อะไรอ่ะภาระ
เออกูจะคอยดู
ใจเย็นครับ
เฮีย ตึงแค่ไหนวะ
เวฟพี่กดไลค์ให้แล้วสู้ๆ
กดไลค์ให้เขาด้วยดี
เอาก็เธอคนกดเขาก็กดแล้วไหมอ่ะ
มันเขายังไม่เห็นเลย ไม่รอดหรอกโอ้
เว้ยไม่เป็นไรน้องเวฟเอาใหม่เอาใหม่
อันไหนบอกตึงอ่ะพี่เวฟ ไม่เห็นตึง
เอาก็อย่าไปว่าเวฟสิถ้าเอาใหม่ได้
โอ้โห แล้วทีพี่เวฟว่าเขาอ่ะ ว่ายังไม่ห้ามเลย
เอาเธอก็ใจเย็นๆดี
พี่ อยากได้ AW อ่ะใครมีตังค์ซื้อ AW ให้หน่อย
แล้วตังพี่หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเกมหน้า
ขอไปเอาที่ห้องได้ไหมอ่ะ
ได้ไอวอลมีป้าเวฟนี่พี่มี
ฮะ
ไม่
ห้องเหี้ยอะไร
ไอวอลนะ
ใจเย็นครับอย่าวีนครับ เอามาเม็ดเดียวเลยพี่มุกคอยดูแบบ เม็ดเดียวเลย
ไอเวฟเก่งอยู่แล้ว
อุ้ย พี่มุกชุบหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปชุบ
โง่อีกแล้วโง่อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบเองเดี๋ยวเขาชุบเองเธอ
เธอไม่ต้องเธอเล่นไป
ไม่เดี๋ยวเขาชุบเอง
เกือบตายเลย
เวฟมียาไหมเนี่ยเอายา
เอามา
เธอดูเนี่ย
นี่เวฟมาเอายากับพี่ตรงนี้
ขอบคุณครับ
เธอโดน เธอเขาก็โดนยิงนะเมื่อกี้
เอาเธอก็รอดไงแต่เวฟเมื่อกี้เวฟดาวไง เอาเธอจะวิ่งไปตายทำไมก็เล่นดี
หลังรั้วโคตรเจ็บอะบอกเลย มาดีมาดีเอามาดี อุ้ยเอ้า พี่มู
โง่ โง่จังวะไหนบอกตึง
ฮะ
ตาครับภาระทีม พี่มูมีคนโดดเข้ามาในบ้านแล้ว
ฟังพาราทีม
ยิง
เหี้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยยิงไม่โดน
ไม่มาดูแลแฟนตัวเองเลยเอ้า ดูแลได้ไหมนี่
เออเธอไม่มาช่วยเขาอ่ะแล้วที่เธอตึงอยู่อ่ะเธอ
รายงานเร็ว
อ๋อเขาเมาคนนี้อยู่เธอ
ถ้าดูแลไม่ได้ก็เอามาให้พี่นะคะเดี๋ยวพี่ดูแลให้
ดูไว้คนตึงเขาเล่นยังไง
ไหนอ่ะไหนอ่ะได้แค่ไหนอ่ะ แต่งตัวก็ไกลโอ้มีท่าตรงไหมมีท่าเต้นไหมนี่โอ้ท่าเต้นอะไรนี่มีเอเคมังกรไหมอ่ะ มีตังเติมไหมอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าแต่ไอเคมังกรพี่ว่าสวยนะพี่ชอบอ่ะ
แอมมาเอารหัสเว็บไปเล่นได้นะครับถ้าเราได้เป็นแฟนกันอ่ะ
อ๋อในตอนแรก
ได้หรอ
อ้วนบอกชอบ
ได้
ท่าเขาใส่ไงตอนแรก
ไม่ไงเขาชอบเอเคมังกรไง
เอาเดี๋ยวดิอะไรอ่ะโอ้มีปัญญาแต่อัดตัวโอ้เก้า
อะไร
งั้นพี่ขอจีบแฟนน้องได้ปะ
อุ้ย
นั่นมันแฟนผมนะพี่
จะทำไมอ่ะ
พี่
วิ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ออกจากกลุ่มไปเลยมันหัวเสียแน่เลยพี่มุก
ก็ออกจากกลุ่ม เฮ้ยมันโกรธพี่แน่เลย
ดูดิดูดิ เชิญมันไหม มันจะมาไหมวะ วิมันไม่มาเลย
อุ้ยต้องไปง้อแล้วเนี่ยดูเว็บพาเล่นอะไรเนี่ย
โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับทุกคน น้องผมก็หัวเสียเรียบร้อยแล้วแบบหัวร้อนเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเวฟยืนหนึ่งด้วยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บๆ